สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์เอ่อช้างเผือกกันนะว่าความรู้สึกที่ได้เสื้อใหม่มันเป็นยังไงครับผม
รู้สึกว่าใส่แล้วเท่มากเออสบายมาก
แล้วดีไซน์เนี่ยมันมันมันสวยถูกใจไหมครับ
ถูกใจสุดๆไปเลยครับ
โอเคงั้นเราไปกันต่อเลยดีกว่าเอาละคนต่อมาครับผมตอนนี้เอ่อเป็นช้างบ้านนักกีฬาอะไรครับ
เป็นช้างบ้านบาสเกตบอลครับ
แล้วคิดยังไงกับเสื้อใหม่ครับ
เอาเสื้อของ Grand Sport นะครับใส่สบายครับดีไซน์สวยถูกใจครับเวลาเล่นก็รู้สึกใส่สบายครับ
ผมนั้นเป็นส่วนหนึ่งของนักเรียนประจำซึ่งแน่นอนว่าผมค่อนข้างจะว้าวมากๆเลยที่ผมนั้นได้เสื้อกีฬาตัวใหม่ที่ไม่ใช่ของแบรนด์โรงเรียนแต่เป็นแบรนด์ของ Grand Sport ซึ่งผมชอบในดีไซน์ของมัน แล้วก็การใช้งานที่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาหรือการใช้ชีวิตประจำวัน หรือแม้กระทั่งใส่นอนได้สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ